สวัสดีครับพบกับช่องทิมดีปลูกด้วยใจนะครับ วันนี้ก็จะ พา คุณผู้ชมนะครับเพื่อนๆมาดู หลังจากที่เราผ่าหัวบอนสีไป นะครับเดือนกว่าแล้วนะครับมันจะมีชิ้นที่ ไม่งอกแต่ยังไม่ฝ่อยังไม่เหี่ยวไป นะครับ กับประโยคที่ ผู้รู้ท่านหนึ่งบอกว่า ผ่าหัวบอนสีเนี่ย ไม่งอกก็ไม่เป็นไร ปล่อยเขาไว้ถ้าเขานึกได้เดี๋ยวเขาก็งอกขึ้นมาเอง นะครับกับประโยคนี้ ในส่วนที่งอกเราก็ แยกมาลงกระถางนะครับแต่ในส่วนที่ยังไม่งอกนะครับเราก็ปล่อยเขาทิ้งไว้ตามที่ผู้รู้แนะนำเดือนกว่าเกือบจะ2 เดือนแล้ว สังเกตเห็นเขียวๆเดี๋ยววันนี้จะมาเปิดดู ว่ามีงอกเพิ่มเติมขึ้นมา แล้วกี่ต้นนะครับ อันนี้ก็คือต้นที่ เราผ่าไว้นะครับ2ต้น งอกไปหลายต้นแล้วล่ะก็ไปแจก เพื่อนบ้างไปแลกเปลี่ยนบ้าง นะครับยังไม่ได้ขายนะครับ อันนี้ก็คือเป็นพระนครนะครับต้นเล็ก นี่ครับต้นแม่ ที่เราผ่า อันนี้เป็นต้นแม่ของเขานะครับที่เราผ่าไว้ นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะเปิดถุงดูกันเลยนะครับ ว่า เรียกว่าขังลืมนะฮะเขาใช้คำว่าขังลืมนะฮะขังลืมแล้วก็เดี๋ยวจะแยกออกไปขังเดี่ยวนะครับเดี๋ยวจะ เปิดถุงให้คุณผู้ชมดู ไปด้วยกันนะครับเกือบ2 เดือนนะครับครับเดี๋ยวเปิดเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะ แกะถุงดูกันเลย มาแล้ว อันนี้วัสดุที่ใช้ ผมใช้ พีสมอส กับไอ หินภูเขาไฟนะครับเบอร์01นะครับเห็นไหมครับ ขึ้นมาจริงๆด้วยบอกแล้ว <laughs> ผู้รู้บอกว่าอย่าไปทิ้ง บางทีแบบว่ามือใหม่ไม่รู้ อย่าไปทิ้งปล่อยเขาไว้นั่นแหละ ถ้าเขานึกได้เขาก็งอกขึ้นมาเองนะครับงอกขึ้นมาจริงด้วย1ต้น นะครับเดี๋ยวจะเอากล้อง ถ่ายดูใกล้ๆให้เห็นนะครับ รู้สึกจะเริ่มมีแทงตาแทงรากขึ้นมาต้นอื่นด้วยนะ ที่ไม่เป็นลาฝ่อแฟบไปเนี่ย ครับเดี๋ยวเอากล้องดูใกล้ๆครับ ให้คุณผู้ชมดูใกล้ๆนะครับ ขึ้นงอกขึ้นมานะครับ ที่เห็น ประมาณ4เซนติเมตรลำต้น นะครับกับใบที่เขียวสดใส ยังไม่เห็นยังไม่ป้ายนะครับ1ต้นนะครับในกระปุกนี้ แล้วก็ที่เห็น เป็นเขี้ยวตรงนี้ผมชี้ให้ดูนะ เนี่ยชิ้นเนี้ย เป็นเขี้ยวก็ ขึ้นมานะครับ น่าจะเป็นรากแล้วก็แทงยอดนะครับ ส่วนชิ้นที่ ยังไม่เน่านะครับ เราก็ มีความหวังอยู่ ต่อไปนะครับ ผมเชื่อว่า เดี๋ยวจะพรมน้ำสักหน่อยนึง นะครับ ลืมจริงๆแล้วเนี่ยขังลืมก็คือลืมจริงๆ เพิ่งนึกได้ <laughs> เพิ่งนึกได้ก็เลยมาส่องดูนะครับ นึกถึงคำของ ครูบอลท่านนี้บอกว่าปล่อยเขาไป เดี๋ยวเขานึกได้เขาก็งอกขึ้นมาเองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นต้นพี่ของเขาที่ งอกขึ้นมานะครับ ก็มี ป้ายแดงๆตรงสะดือ นะครับ นะครับ ก็ผมชมนะครับ ถ้ามือใหม่นะครับ ผมก็เป็นมือใหม่ ถ้าไม่งอกก็อย่าเพิ่งหมด ความหวังใจนะครับ ก็คือปล่อยเขาไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเขานึกได้เขาก็จะงอกขึ้นมาเอง นะครับ เหมือนอย่างที่นี่ น้องพระนครนะครับ ครับผมก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม รับชมนะครับ คลิปจากช่องทีมดีปลูกด้วยใจนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ